ที่ที่เป็นเค้กที่หน้าโรยหน้าของเขานะ บางอย่างก็จะเป็นอ่าทุเเลย อ่าที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วก็ยกพร้อมทานเลยเนี่ยค่ะ ราดนะคะชีสอีกมีกุ้งที่เขาผ่าแล้วเราชีสไว้ข้างบนเราไปย่างเลย อ่าใครที่อยู่ผ่านไปผ่านมาแถวนู้นเนี่ยประเภทยำยำมะม่วงไหมยำมะม่วงของทอด ของทอดก็มา เฟรนช์ฟรายยำไข่แมงดา ถ้าใครชอบเนาะมีเพื่อนๆชอบหลายท่านนี่เลย เตรียมสำเร็จมีเยอะแยะค่ะ ร้านเขาใหญ่มากเลยเลยอ่าที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วก็ยกพร้อมทานเลยเนี่ยค่ะ ร้านนะคะชีสอีกมีกุ้งที่เขาผ่าแล้วเราชีสไว้ข้างบนเราไปย่างไอ ของทานเล่นเนี่ยของทอด นะคะของทอดนะ ไส้กรอกมี ข้าวผัดมีหลากหลายมีขนมหวานด้วยนะ ขนมหวานก็มีอ่าเนี่ยมาทางนี้ก็จะเป็นพวกชีสชีสชีสที่สำหรับเอาไปเตาเอ่อใช้อ่าย่างตักพอทานนะคะอย่าตักไปเยอะเดี๋ยวโดนปรับนะ จะมีเป็ดย่างหมูกรอบนะคะหมูกรอบ อ่า ไอเลยนะอันนี้จะเป็นประเภทดองและมะขามดอง ดองพวกเงาะพวกฝั่งผลไม้นะอ่า มะม่วงดองเค้กมีหลากหลาย อ่าหลากหลายอย่างเลยมากที่ที่เป็นเค้กที่หน้าโรยหน้าของเขานะบางอย่างก็จะเป็นอ่าทุเรียนผลไม้สดแตงโมอ่า เนี่ยก็จะเป็นอะไรดองอะเนี่ยโอ้ประเภทดองมี มีอ่ามีหลากหลายมีขนมหวานด้วยนะ ขนมหวานก็มีอ่าเนี่ยมาทางนี้ก็จะเป็นพวกชีสชีสชีสที่สำหรับเอาไปเตาเอ่อใช้อ่าย่าง ของทานเล่นเนี่ยของทอด นะคะของทอดนะ ไส้กรอกมี ข้าวผัดของผลไม้สดแตงโมอ่า เนี่ยก็จะเป็นอะไรดองอะเนี่ยโอ้ประเภทดองมี มีน้ำจิ้มให้ด้วยแล้วนะ อ่า นี่เลย ประเภทยำก็มานี่แมงดาทะเล ก็จะมีไอ้แบบน้ำจิ้มราดที่มีงาเยอะๆอ่าราดลงไปเลยฉ่ำๆเลยนะคะมีข้าวผัด มีข้าวผัด ขอบคุณมากๆอ่าดู สี เขาปรุงให้เรียบร้อยน้ำน้ำน้ำซอสน้ำซอสเขาอร่อยมากๆเลยนะอ่าตอนนี้กำลังเลือกอยู่เนาะจานอ่ามีหลากหลายมีขนมหวานด้วยนะ ขนมหวานก็มีอ่าเนี่ยมาทางนี้ก็จะเป็นพวกชีสชีสชีสที่สำหรับเอาไปเตาเอ่อใช้อ่าย่างนะคะมีข้าวผัด มีข้าวผัด ขอบคุณมากๆนะคะมีข้าวผัด มีข้าวผัด ขอบคุณมากๆเนี่ยค่ะกำลังตักเลยเขาจะตักจัดเตรียมไว้แล้วนะ เขาจะตักจัดเตรียมไว้แล้วเนี่ยน้ำจิ้มก็จะมีสองแบบเราใช้มีหลากหลายมีขนมหวานด้วยนะ ขนมหวานก็มีอ่าเนี่ยมาทางนี้ก็จะเป็นพวกชีสชีสชีสที่สำหรับเอาไปเตาเอ่อใช้อ่าย่างมีหลากหลายมีขนมหวานด้วยนะ ขนมหวานก็มีอ่าเนี่ยมาทางนี้ก็จะเป็นพวกชีสชีสชีสที่สำหรับเอาไปเตาเอ่อใช้อ่าย่างเค้กมีหลากหลาย อ่าหลากหลายอย่างเลยมากที่ที่เป็นเค้กที่หน้าโรยหน้าของเขานะบางอย่างก็จะเป็นอ่าทุดน้ำจิ้มให้ด้วยแล้วนะ อ่า นี่เลย ประเภทยำก็มานี่แมงดาทะเล ก็จะมีตักพอทานนะคะอย่าตักไปเยอะเดี๋ยวโดนปรับนะ จะมีเป็ดย่างหมูกรอบนะคะหมูกรอบ อ่า เนี่ยค่ะกำลังตักเลยเขาจะตักจัดเตรียมไว้แล้วนะ เขาจะตักจัดเตรียมไว้แล้วเนี่ยน้ำจิ้มก็จะมีสองแบบเราใช้เค้กมีหลากหลาย อ่าหลากหลายอย่างเลยมากที่ที่เป็นเค้กที่หน้าโรยหน้าของเขานะบางอย่างก็จะเป็นอ่าทุเรียนยำฉ่ำเลยนะคะ อืมอร่อยอร่อยจ้ามีหยกเป็ดย่างมาฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมหวานพวกเค้กนะคะนะคะที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาชมคลิปเลยนะอันนี้จะเป็นประเภทดองและมะขามดอง ดองพวกเงาะพวกฝั่งผลไม้นะอ่า มะม่วงดอง อ่าใครที่อยู่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนี่ยประเภทยำยำมะม่วงไหมยำมะม่วงของทอด ของทอดก็มา เฟรนช์ฟราย สวัสดีค่ะมาต่ออีกคลิปนึงนะคะทางเป็ดย่างนะคะเป็ดย่างมีโยก นะคะเป็ดย่างหมูหยกนะน่าทานไหมคะอ่ามีหลากหลายมีขนมหวานด้วยนะ ขนมหวานก็มีอ่าเนี่ยมาทางนี้ก็จะเป็นพวกชีสชีสชีสที่สำหรับเอาไปเตาเอ่อใช้อ่าย่างนะคะที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาชมคลิปปูดอง กุ้งดอง อ่านี่เลย หอยนางรมค่ะตัวใหญ่ๆหอยนางรมตัวใหญ่ๆนะ คะสดๆนะคะที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาชมคลิปเลยนะอันนี้จะเป็นประเภทดองและมะขามดอง ดองพวกเงาะพวกฝั่งผลไม้นะอ่า มะม่วงดองเลยอ่าที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วก็ยกพร้อมทานเลยเนี่ยค่ะ ราดน้ำจิ้มให้ด้วยแล้วนะ อ่า นี่เลย ประเภทยำก็มานี่แมงดาทะเล ก็จะมี เนี่ยค่ะกำลังตักเลยเขาจะตักจัดเตรียมไว้แล้วนะ เขาจะตักจัดเตรียมไว้แล้วเนี่ยน้ำจิ้มก็จะมีสองแบบเราใช้ เนี่ยค่ะกำลังตักเลยเขาจะตักจัดเตรียมไว้แล้วนะ เขาจะตักจัดเตรียมไว้แล้วเนี่ยน้ำจิ้มก็จะมีสองแบบเราใช้เลยนะอันนี้จะเป็นประเภทดองละมะขามดอง ดองพวกเงาะพวกฝั่งผลไม้นะอ่า มะม่วงดองอ่าดู สี เขาปรุงให้เรียบร้อยน้ำน้ำน้ำซอสน้ำซอสเขาอร่อยมากๆเลยนะ อ่าตอนนี้กำลังเลือกอยู่เนาะจานคายำฉ่ำเลยนะคะ อืมอร่อยอร่อยจ้ามีหยกเป็ดย่างมาฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมหวานพวกเค้กนะคะนะคะมีข้าวผัด มีข้าวผัด ขอบคุณมากๆเลยอ่าที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วก็ยกพร้อมทานเลยเนี่ยค่ะ ราดองผลไม้สดแตงโมอ่า เนี่ยก็จะเป็นอะไรดองอะเนี่ยโอ้ประเภทดองมี มีเอ่ยอ่าใครที่อยู่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนี่ยประเภทยำยำมะม่วงไหมยำมะม่วงของทอด ของทอดก็มา เฟรนช์ฟรายยำไข่แมงดา ถ้าใครชอบเนาะมีเพื่อนๆชอบหลายท่านนี่เลยเตรียมสำเร็จมีเยอะแยะค่ะ ร้านเขาใหญ่มากเลยเค้กมีหลากหลาย หลากหลายอย่างเลยมากที่ที่เป็นเค้กที่หน้าโรยหน้าของเขานะบางอย่างก็จะเป็นอ่าทุเรียนอ่าใครที่อยู่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนี่ยประเภทยำยำมะม่วงไหมยำมะม่วงของทอด ของทอดก็มา เฟรนช์ฟราย เนี่ยค่ะกำลังตักเลยเขาจะตักจัดเตรียมไว้แล้วนะ เขาจะตักจัดเตรียมไว้แล้วเนี่ยน้ำจิ้มก็จะมีสองแบบเราใช้แบบน้ำจิ้มราดที่มีงาเยอะๆอ่าราดลงไปเลยฉ่ำๆเลยเค้กมีหลากหลาย อ่าหลากหลายอย่างเลยมากที่ที่เป็นเค้กที่หน้าโรยหน้าของเขานะบางอย่างก็จะเป็นอ่าทุเรียนแบบน้ำจิ้มราดที่มีงาเยอะๆอ่าราดลงไปเลยฉ่ำๆเลยตักพอทานนะคะอย่าตักไปเยอะเดี๋ยวโดนปรับนะ จะมีเป็ดย่างหมูกรอบนะคะหมูกรอบ อ่าทุเรียนถ้าใครชอบทุเรียนเนี่ยค่ะเค้ก ชิ้นเล็กๆพอทานค่ะไม่ต้องใหญ่มากเนาะ เค้กอร่อยอร่อยเลยอ่าใครที่อยู่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนี่ยประเภทยำยำมะม่วงไหมยำมะม่วงของทอด ของทอดก็มา เฟรนช์ฟรายนะคะมีข้าวผัด มีข้าวผัด ขอบคุณมากๆเรียนถ้าใครชอบทุเรียนเนี่ยค่ะ เค้ก ชิ้นเล็กๆพอทานค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากเนาะ เค้กอร่อยอร่อยเรียนถ้าใครชอบทุเรียนเนี่ยค่ะ เค้ก ชิ้นเล็กๆพอทานค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากเนาะ เค้กอร่อยอร่อยลองผลไม้สด แตงโม อ่า เนี่ยก็จะเป็นอะไรดองอะเนี่ย โอ้ประเภทดอง มี มีปูดอง กุ้งดอง อ่า นี่เลย หอยนางรมค่ะ ตัวใหญ่ๆ หอยนางรมตัวใหญ่ๆนะ คะสดๆเลยนะ อันนี้จะเป็นประเภทดองละมะขามดอง ดอง พวกเงาะ พวกฝั่งผลไม้นะ อ่า มะม่วงดอง สวัสดีค่ะ มาต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะ ทางเป็ดย่างนะคะ เป็ดย่างมีโยก นะคะ เป็ดย่างหมูหยกนะ น่าทานไหมคะไอ ของทานเล่นเนี่ย ของทอด นะคะ ของทอดนะ